มาครับ เริ่มต้นกันที่คำสั่งนะครับ คำสั่งบอกว่า ถ้าข้อความที่กำหนดนะครับในเงื่อนไขที่ 1 สมมุติว่าวงรีนี้คือข้อความที่กำหนด ผมตั้งชื่อว่าข้อความ A นะครับข้อความที่กำหนดมีข้อความอื่นวงเล็บซึ่งอาจมีได้หลายข้อความมีข้อความอื่นนะครับผมให้เป็นอีกหนึ่งวงรีซึ่งอาจมีได้หลายข้อความผมให้ว่าในวงรีนี้มีประกอบด้วยข้อความที่1 2 3 4 5นะครับ เป็นผลโดยตรงหรือเกิดขึ้นในลำดับถัดมาคำว่าผลโดยตรงนะครับตรงนี้ให้จำไว้เลยนะครับว่าเป็นลูกศรเสมอเลย นะครับนี่คือเงื่อนไขแบบที่1นะครับ พอถึงข้อที่2นะครับตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่พูดถึงในส่วนของที่เป็นบอกว่าการฝนกระดาษคำตอบหรือว่าการให้เขียน A นะครับตรงนั้นเราทิ้งไว้ก่อนเรามาดูที่คำสั่งกันก่อนนะครับ เงื่อนไขที่2บอกว่าถ้าข้อความที่กำหนดให้เช่นเดิมครับ ผมทำวงรีไว้ครับเป็นข้อความตั้งชื่อว่าข้อความดี นะครับข้อความดีมีข้อความอื่น ซึ่งอาจมีได้หลายข้อความเช่นกันครับอาจมีข้อความที่8 9 10ครับสมมติว่ามี3ข้อความ เป็นส่วนประกอบเป็นองค์ประกอบหรือเป็นความหมาย ผมไม่ใช้ขีดนะครับขีดขีดเดียวเลย เป็นเส้นเชื่อมโยงถึงกันนะครับ พอถึงเงื่อนไขที่3ครับ เขาบอกว่าถ้ามีข้อความที่กำหนดให้ ผมให้ชื่อข้อความว่า S นะครับ มีข้อความอื่น ซึ่งอาจมีได้หลายข้อความครับตรงนี้หลายคนอาจจะงงมากนะครับว่าเขาเขียนโจทย์มาแบบนี้เพื่ออะไรนะครับผมก็เดาๆว่าเขาเขียนมาเพื่อให้คุณงงกันนะครับ สมมติว่ามีหลายข้อความมากเลย ถูกลดยับยั้งป้องกันห้ามขัดขวางตรงนี้นะครับให้ใช้สัญลักษณ์เป็นลูกศรนะครับแล้วตามด้วยกากบาท ให้เข้าใจว่าเป็นการถูกลดยับยั้งนะครับและเงื่อนไขสุดท้ายเงื่อนไขที่4ครับ ถ้าข้อความที่กำหนดให้ ตรงนี้ผมตั้งชื่อข้อความว่า h แล้วกันนะครับ ไม่มีข้อความอื่นครับที่มีความสัมพันธ์ไม่สัมพันธ์กับใครเลยนะครับ h อยู่ลอยๆไม่มีเส้นโยงไปที่ใดเลยตรงนี้นะครับตรงนี้จำรหัสไว้เลยครับว่า 99h ผลตอบนะครับผลแค่นี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่า 99h มีตอบเยอะมากแต่จริงๆแล้วค่อนข้างน้อยนะครับในข้อสอบนะครับ นี่ก็คือการตีโจทย์ คำสั่งการตีความหมายคำสั่งให้เป็นแผนภาพอย่างง่ายๆตรงนี้มีประโยชน์อะไรทำให้คุณสามารถ ไปเขียนแผนภาพในลำดับต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนการฝนกระดาษคำตอบนั้นผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการฝนรหัสคำตอบนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าข้อความที่กำหนดให้มีข้อความอื่นซึ่งอาจมีได้หลายข้อความเป็นผลโดยตรง ถ้าข้อความที่กำหนดให้มีข้อความอื่น ซึ่งอาจมีได้หลายข้อความ เป็นองค์ประกอบเป็นส่วนประกอบเป็นความหมาย ถ้าข้อความที่กำหนดให้มีข้อความอื่น ซึ่งอาจมีได้หลายข้อความ ถูกลด ถูกยับยั้ง ถูก ขัดแย้งนะครับ ก็ใช้สัญลักษณ์นี้ และสุดท้ายถ้าข้อความที่กำหนดให้ไม่มีความสัมพันธ์กับข้อความอื่นๆเลย เราให้ใช้รหัสว่า 99H แค่นี้เองครับ จากแผนภาพที่คุณต้องอ่านกันจากคำสั่งที่คุณต้องทำกันถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถเข้าใจได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ ยังไงก็ การสวนรหัสคำตอบเดี๋ยวไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ